Would you care to join us for dinner? ประโยคนี้จะไม่ได้แปลว่าเธอแคร์ไหมจะไปดินเนอร์กับเราไม่ใช่นะคะ มันจะเป็นการพูดว่าคุณอยากจะไปทานอาหารค่ำไปดินเนอร์กับเราไหมนะคะ เป็นการพูดแบบสุภาพด้วยนะคะ เป็นทางการกว่าดูน่ารักอะค่ะ ถามว่า care to กับ want to ต่างกันยังไง มันแปลว่าอยากจะทั้งคู่ใช่ไหมคะ care to มันจะสุภาพกว่าค่ะ แต่ถ้าเป็น want to ก็ไม่ได้ไม่สุภาพนะคะ แค่แบบมันสนิทกันแล้วอะค่ะ ใช้ want to ก็ได้ ลองแปลประโยคนี้ดูค่ะ Do you care to explain what happened? Do you care to ก็คือคุณไม่ใช่คุณแคร์ไหมนะ คุณเนี่ยอยากจะ explain อธิบายไหมว่า what happened เกิดอะไรขึ้นน่ะ ประโยคนี้ครูหนุนเห็นบ่อยๆนะคะในหนังแบบได้ยินเขาพูดบ่อยเวลาที่เขามีปัญหาอะไรกัน แล้วเขาอยากจะให้อีกคนหนึ่งอธิบายอะค่ะ ซึ่งในชีวิตจริงเราก็มีโอกาสจะเจอเหมือนกัน ถ้าเกิดมันมีสถานการณ์ที่จะต้องอธิบายอะไรกันเนี่ย Do you care to explain what happened? ลองแต่งประโยคนี้ดูค่ะ คุณอยากจะอธิบายไหมว่าทำไมคุณมาสายอะ Do you care to explain why you were late? Do you care to explain why you were late? อาจจะขึ้นว่า care to เลยก็ได้ค่ะ Care to share your thoughts on this matter? Your thoughts ตรงนี้จะแปลว่าความคิดนะคะความคิดเห็น Care to share your thoughts คุณคิดยังไงอะอยากจะแบบแชร์ไหมอยากจะแบ่งปันไอเดียคุณไหม on this matter ในเรื่องนี้ที่เราคุยกันอยู่อะไหนลองแบบชวนดูบ้างค่ะ ชวนมากินกาแฟกันด้วยกันสักแก้วไหม Care to join me for a cup of coffee? Care to join me for a cup of coffee? เนี่ยค่ะ อยากจะมากินกาแฟด้วยกันสักแก้วไหม ไม่ใช่ แคร์ไม่ใช่กินกาแฟด้วยกันอย่างเงี้ยไม่ได้นะ อาจจะเป็นการเสนอให้ทำอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ลองแต่งประโยคนี้ดูค่ะ อยากจะลองชิมอาหารจานใหม่ดูไหมเออเนี่ยเมนูใหม่ Care to try this new dish? Try ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าพยายามนะคะแปลว่าลองค่ะ Care to try ก็คือลองไหมลองชิมไหม this new dish เนี่ยอาหารจานใหม่มาเลยอะเออเมนูใหม่พิเศษมาเลยทำตาปิ๊งปิ๊งแล้วก็บอกว่า อยากจะช่วยฉันทำรายงานไหม <laughs> Care to help me with this report? Care to help me with this report? คุณอยากจะช่วยฉันทำรายงานนี้ไหม ไม่ได้แปลว่า ใส่ใจไหมสนใจไหมจะมาช่วยฉันทำรายงานไม่ใช่นะ <laughs> อย่าเกรี้ยวกราด ส่วน want to ก็เป็นการพูดแบบชิวๆค่ะ เป็นความต้องการของตัวเองเรามักจะพูดกับคนที่เราสนิทเป็นกันเองอะค่ะ มันจะเป็นธรรมชาติมากกว่า ตรงไปตรงมา เช่นแบบ เอ้ย คืนนี้อยากกินพิซซ่าว่ะ I want to eat pizza tonight. I want to eat pizza tonight. ฉันอยากจะกินพิซซ่า เฮ้ยแกอยากไปดูหนังด้วยกันเปล่า Do you want to go to the movies? Do you want to go to the movies? ไปดูหนังด้วยกันไหม อันนี้ก็คือเราสนิทกันแล้วอะใช้ประโยคนี้ได้นะคะ แต่งประโยคดูค่ะ คุณอยากจะไปช้อปปิ้งป่ะ Do you want to go shopping? Do you want to go shopping? คิดว่าตอนนี้เห็นภาพแล้วนะคะว่ามันต่างกันยังไงก็คือ care to เนี่ยมันจะสุภาพกว่า ดูอ้อนๆหน่อยเนาะคุณอยากจะไหมนะอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่สนิทกับเขาเราก็อยากจะดูแบบสุภาพเป็นทางการขึ้น ส่วน want to ก็คือแบบกันเองชิลๆอะไรอย่างเงี้ยลองเปรียบเทียบ 2 ประโยคนี้ดูนะคะ Do you want to join me for a cup of coffee? กับ Care to join me for a cup of coffee? ความหมายเหมือนกันเดะเลยค่ะ แค่ Do you want to join me มันก็จะชิลๆ เป็นกันเองเนาะแล้วก็ถ้าเกิด care to ก็จะดูแบบสุภาพกว่า เวลาเราไม่สนิทกับเขา เราเพิ่งคุยกับเขาใหม่ๆ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า หรือว่าเราอาจจะต้องแบบเกรงใจอะไรอย่างเงี้ย หรือสุภาพก็ใช้ care to ค่ะ Care to join me for a cup of coffee? Do you want to explain why you were late? กับ Care to explain why you were late? หมายเหมือนกันเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าเราสนิทกันอยากด่ามัน <laughs> เพื่อนกันใช่ไหมบอกว่า Do you want to explain why you were late อย่างเงี้ยแกอยากจะอธิบายไหมทำไมแกมาสาย ส่วนแบบ Care to explain why you were late? คุณอยากจะอธิบายไหมว่าทำไมคุณถึงมาสายอ่ะมันไม่สนิทแล้วก็อาจจะต้องพูดแบบ soft ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นักเรียนคิดว่าจะใช้ประโยคไหนดีคะสำหรับนักเรียนที่จะพูดกับคนรัก <laughs> Do you want to explain why you were late? หรือ Care to explain why you were late? ถ้านักเรียนเลือกอันบนนะ แสดงว่านักเรียนเนี่ยคบกันมานานแล้ว ถ้านักเรียนเลือก care to เนี่ยอันล่างก็แสดงว่านักเรียนเนี่ยก็คงจะเพิ่งจะคบกันก็เลยพูดแบบ <laughs> soft ๆหน่อยนะ พิมพ์บอกครูหนุนไว้หน่อยค่ะว่าเลือกแบบ do you want to หรือว่า care to คะชอบภาษาอังกฤษลืมกดติดตามนะคะ ครูหนุนมีคอร์สอยู่ด้วยนะคะ ถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษต้องเริ่มแล้วนะ ทักมาสมัครเลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าอีกจ้ะบาย